สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพาเด็กๆทำหนังสือใบงานธรรมชาตินะคะ โอเค มาดูกันเลยวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำหน้าไหน เปิดไปหน้าที่สิบเมื่อวันหน้าที่เก้านะคะ เลขสิบมีเลขอะไรกับอะไรเอ่ย เลขหนึ่งอยู่กับเลขศูนย์นั่นเองหนึ่งนำหน้าหนึ่งกับศูนย์อ่านว่าเลขสิบนะคะ หน้าที่สิบนะคะ มาดูซิว่าในหน้านี้เขาให้เราทำอะไรเอ่ย อ้าวเมื่อวานเรารู้ประเภทของสัตว์แล้วก็ชนิดของสัตว์แต่ละอย่างแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆรู้จักชื่อของสัตว์แต่ละชนิดแล้วใช่ไหมคะแล้ววันนี้เรามาดูซิว่าสัตว์แต่ละชนิดไปอยู่อาศัยอยู่ที่ไหนถ้ามันอยู่ในในป่าเราก็จะเรียกว่าสัตว์ป่าแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเลี้ยงอยู่ที่อาศัยในบ้านได้ก็จะเรียกว่าสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรว่าสัตว์เลี้ยงมีแมวสุนัขอะไรอีกเอ่ยอะไรอีกคะปลาใช่ไหมคะอยู่ในน้ำอยู่ในบ้านได้แล้วก็อะไรอีกนะส่วนสัตว์ป่ามีช้างมีสิงโตมีอะไรนะคะเด็ก
ตัวลายลายดุดุกินเนื้อเป็นอาหารคือเสือนั่นเอง
ๆลองคิดดูนะคะมาดูใบงานวันนี้ก็จะให้เด็กๆระบายสีสัตว์นะคะที่อาศัยของมันว่าเป็นสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะมาดูกันเลยก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องระบายไม่ระบายนะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่าสัตว์เลี้ยงเด็กๆพูดตามครูนะคะสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เป็นคำว่าสัตว์ป่านะคะถ้าเป็นภาพบ้านก็คือสัตว์ที่อยู่ที่บ้านก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองส่วนถ้าถ้าเป็นภาพป่าก็จะอาศัยอยู่ที่ป่าก็จะเป็นสัตว์ป่านะคะเด็กๆก็ต้องระบายสีสีที่อาศัยของของสัตว์แต่ละชนิดนะคะมาดูภาพแรกช้างช้างใช่ไหมคะอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ยป่าหรือบ้านคะอ่าเราอาศัยอยู่ที่ป่านั่นเองเด็กๆก็ระบายสีภาพป่านี้นะคะภาพต่อไปภาพอะไรคะสัตว์ประเภทนี้คือไก่นั่นเองไก่อยู่ที่ไหนคะป่าหรือว่าบ้านคะเด็กๆเห็นเขาเลี้ยงไก่อยู่แถวบ้านใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีภาพบ้านนี้นะคะเป็นสัตว์เลี้ยงภาพต่อมาบ้านใครมีสุนัขบ้างสุนัขก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ป่าเอ่ยถูกต้องนะคะก็คือสัตว์สัตว์เลี้ยงนั่นเองระบายสีค่ะบ้านนี้นะคะต่อไปเสือใช่ไหมคะเสืออาศัยอยู่ที่ไหนอยู่บ้านได้ไหมคะถ้าอยู่ที่บ้านอันตรายใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมากัดผู้คนได้ใช่ไหมคะอ่าเสือก็ต้องอยู่ที่ป่าก็ต้องระบายภาพป่านี้ก็คือสัตว์ป่าต่อไปสิงโตสิงโตอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะ อ่า อยู่ที่ป่านั่นเอง ระบายภาพป่านี้นะคะ เป็นสัตว์ป่า สุดท้ายรูปแมว บ้านใครมีแมวเอ่ย แมวน่ารักร้องเมียวเมียวนั่นเอง ดูซิมันอาศัยอยู่ที่ไหน สามารถเลี้ยงได้ที่บ้านใช่ไหมคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ระบายสีบ้านนี้นะคะ มาดูใบงานของคุณครูเลย ของคุณครูจะเป็นอย่างนี้ เด็กๆดูซิว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือเปล่า เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะ คุณครูก็เขียนตามรอยประไม่ออกนอกเส้น สัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ป่า อ่า ช้างก็อยู่ในป่า เป็นสัตว์ป่า ไก่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน สุนัขก็อยู่ที่บ้านเป็นสัตว์เลี้ยง เสืออยู่ในป่าเป็นสัตว์ป่า สิงโตอยู่ในป่าเป็นสัตว์ป่า แล้วก็แมวเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นไงง่ายไหมคะ รายงานครูก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย